ว้าว เคยขอหวยแต่ป่าช้าดูดิ พอเข้ามาเมืองจีนแล้วตกใจหมดเลย
ประตูนะครับ
เอ้า เอาทุกทางเลยนะ
ใช่
ผีไทยผีจีน <laughs> อันนี้เทพ
เทพเทพ
อันนี้เทพไง
ที่หนึ่งอากงอาม่าแปะกงแปะม่านะครับ
อ่ะ
ไหว้แปะกงแปะม่านะครับ
รองเท้า
ไหว้แปะกงแปะม่านะครับ เปิดทางขอลาภเด็กเขาบอกเลยว่าเปิดทางขอลาภจำนวน5 ดอกนะครับแปะกงแปะม่า
เขาไม่ไหว้บนด้วยเหรอเนี่ย
ไหว้วันนี้เนี่ยจะปักนะครับ
อ้าว ตรงนี้เหรอ
เรามาเนาะเรามากราบไหว้บูชาที่นี่เนาะขอพรเนาะแปะกงแปะม่าให้เปิดทางให้เราได้เห็นเลขข้างบนด้วยเถอะ เนาะ ครับ เรียบร้อย
สาธุ
หนึ่งนะครับแปะกงแปะม่าเปิดทางขอลาภ5 ดอกเรียบร้อยแล้วนะครับ
จุดแรกนะทุกคน จุดแรก ผมเห็นเป็นอย่างนี้นะ นี่สามตัวนะครับนี่ สามตัวเลย
ทางขอพรนะครับ
ไปแล้วทุกคนไปด้านบนต่อไป
มีจีกงไหว้เจ้า
อันนี้เขาเรียกอากง อากงเทพอากง ก็คือเคย
เจ้าพ่อเฮงเจีย
นี่ไง ไหว้อากงไง
นี่ก่อนจุดที่สองก่อน จุดที่สองใช้5 ดอกเหมือนกันนะครับ5 ดอก กราบไหว้จีกงไหว้ปาอินเนาะวันนี้ก็ทำต้นใหม่ช่องคนส่องเลขช่องบัตรทองเนาะ ขอเปิดทางเนาะเปิดทางให้เราได้เห็นโชคเห็นลาภเห็นเลขที่แม่นแม่นแม่นยำนะฝากเพื่อนๆทุกคนนะสา
เอ็ด เชื่อไหม ว่าเลขที่เราหามาบางครั้งที่เจออะ ตรงกับเลขอันนี้เลยอะไปดูดิมานี่ นี่ ทุกคนเป็นเลขแบบว่าที่เราเจอเลย ไม่รู้ใครเขามาแขวนไว้นะ นี่ เห็นไหม 74อ่ะ
74
มันเป็นความคาดหวังที่แบบว่าเจอมาทุกที่อ่ะ แล้วก็แบบว่าคิดว่ามันจะมาอะไรเงี้ย
389ด้วยนะ
เห็นไหมตรงกันเลย ตรงกับเรา โอเคเดี๋ยวไหว้อากงกันนะครับ ทุกคนนะครับ
นี่ไหว้ทีกงแล้วสุดท้ายก็ไปไหว้ อากง
เดี๋ยวเราจะไหว้ อากงนะครับ ไหว้อากง อากงเห้งเจีย
พ่อเฮงเจียนั่น
เนี่ยเดี๋ยวนั่งปากกาลงไป
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาติดแล้ว
หม้อสีเทียนใต้สีฮุก โจกงป๋ออ้ออนี่ ทอฮุก อ๋อนี่บอกชื่อกันนะช่องไหวคนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูอองเนาะ ขอให้เลขที่เราเห็นจากเจ้าพ่อเป็นเลขที่ถูกต้องแม่นยำด้วยเถอะสาธุนี่ข้อเดียวเลย
อุ้ยหล่นไหม อ๋อเราต้องเอากระบองอองไปทำแล้วเหรอ
บวงนะ
07
เลขเรา
ออกบอก17พี่บอกพี่เห็นหรือ07เป็นแบบที่มงคล คนกระบองที่ธรรมดานะกระบองคือ เต่าค้ำมหาสมุทรเลยนะ คือเทพเจ้า เทียนต้าเซิงนะครับหรือเจ้าพ่อหงอคงของเรานะครับ หลวงพี่สรุปเลยสองคนของ07เอามา17
ศูนย์ ศูนย์ก็ได้หนึ่งก็ได้นะ
เอาเหรอ
ใช่อันนั้นจะเป็นศูนย์มากกว่า
ชัดๆเลย ชัดๆเลยนะ
ก็ใช้เรา
กำลังซูมเลขอยู่นะทุกคน กำลังซูมเลขที่กระบองอยู่
เกือบบอก
<laughs> น่าจะเป็น เฮ้ยแต่ตรงอกเขาอะที่เป็นคล้ายๆนะเหมือนเลขห้าเนาะ
นี่ไง เหมือนห้าใช่
เออ
เหมือนห้าเหมือนห้ากำลังส่องพอดีเลยเนี่ย
เหมือนเลขห้าอะไรเงี้ย เออ อันนี้เมื่อกี้เหมือนมีคนเขาเดินเข้าไปข้างในไม่รู้ทำอะไรอะเดี๋ยวผมเดินเข้าไปดู ลงได้เหรอ ทางลงเหรอครับอ๋อ
พี่วงน่าจะ25ไหม52
อ่ะเดี๋ยวดูรองเท้าก่อนเมื่อกี้ขอแบบที่ต่ำเลยได้ไหมขอรองเท้าเลย
อันนี้ลองไม่รู้ว่า
นี่นะครับ
กดเข้ายูทูบเลยครับแล้วก็กดส่องเลขเลย
05นะทุกคนโอเคเนาะ
เอาถ้าเราไม่รู้ภาษาจีนอองมันเป็น52เลยนะ ที่หน้าอกอะถ้าเราหมดแล้วถ้าเรามองว่าเราไม่รู้ภาษาจีนอะนะเป็นเลข5กับเลข2 5ใช่
ที่อกแปลว่าอะไร
เราไม่รู้ไงก็เลยเป็น
เอากงมาดูที่เลขตรงปกที่เลขอะไร
เนี่ย
<laughs>
สวยอ่ะ
ใช่ครับ
ดูก่อนนะคืออะไรนะครับทุกคน
นี่นะครับ โอ้ใช่เลยนะ
แล้ววงกลมอ่ะ52อยู่ในองค์
อ๋อเลขศูนย์ใช่เลขศูนย์
ศูนย์นะ คนลุก ให้มาบ้างไม่ได้ให้ใส่เสื้อพ่อมันเนี่ย โอ้ยไม่เลยโอ้
คือเรากำลังทำเหรียญ
ทางที่ สถานที่กำลังทำเหรียญ
ครับ
ก็คือของวัดใช่ไหมครับ
นะที่ตัก
ของวัดครับของวัดนะเรากำลังทำเหรียญ
ของวัดเขา
ชื่อว่าเหรียญเหนือดวง
เหนือดวง
เหรียญเหนือดวง
เหรียญเหนือดวงแล้วเราเปิดจองแล้วเปิดจองขึ้นอยู่ในกองบริการสามารถจองได้เลย
จะได้เลย
มีเหรียญตัวอย่างอยู่ซึ่งเป็นตะกั่วลองพิมพ์
อ๋อ
มีเหรียญตัวอย่างอยู่เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกัน
เป็น ของ
ของอากง
เทพเจ้าของกงเนาะ
ครับเป็นรูปหอคงเลย ก็ จองกันได้ครับจองกันได้
อันนี้
ครับผม
ก็คือกดไปที่
คือทางสถานที่วัด
เพจวัดเขาวัดถ้ำเขา
ถ้ำเขาช้างอุทยานพระใหญ่ครับ
นี่เลยใช่ เขาเรือพระใหญ่นะครับ
ครับผม
เขาเรือพระใหญ่วัด
ถ้ำเขาช้าง ถ้ำเขาชะอาง
ถ้ำเขาชะอางนะแล้วก็จองได้เลยนะครับผมเป็นเหรียญของเทพเจ้าหงอคงเนาะ
ครับ มีครับมีครับมี ครับใช่ครับ
หรือเทพเจ้าฉีเทียนต้าเซิ่งนะครับผม
ครับ
เรียกอะไรศรัทธา
สนใจใครสนใจ
ใช่
ศรัทธาเกี่ยวกับอากง
ใช่ครับร่วมกันสร้างพระใหญ่ด้านบนยอดเขา
ก็คือพระยุไรใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
โอเคเดี๋ยวเราไปดู
ดูเหรียญ
ดูเหรียญ
<coughs> ครับดูเหรียญตัวอย่างได้เลย
ไปครับเดี๋ยวลองไปดู
ครับ
จะเป็นทางลงท่านผู้ชมขึ้นหนึ่งทางแล้วลงหนึ่งทางก็จะเป็นการลอด
เหมือนมาเขาวงกตกันของจริงเลยนะนี้
ภูเขาอะไรเงี้ย ว่าแต่ตรงนี้แบบมัน work มากอ่ะ
สวยมากสวยมาก
ทุกคนตรงนี้นะครับ เป็นแบบประตูลงมาแบบนี้นะทุกคน
เขาจากมาใช่ไหม
เดี๋ยวขอดูก่อนทุกคนเพราะว่าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ลองมาดู
โอเคถ้าใครพิมพ์ว่าอากงเห้งเจียกาญจนบุรีนะก็เปิดให้จองแล้วนะครับนี่
ไหน
มีมูลค่าเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่บ้างครับจอง
นี่อ่านไปรายการตามนี้เลยค่ะจะมีหลาย
ใช่ครับทักเข้ามาในเพจได้เลยครับ
ได้ครับทักมาในเพจได้เลยนะครับนี่
สามารถจองได้ทั้งออนไลน์ในระบบแล้วก็ออฟไลน์หน้าตู้ได้เลย
ออนไลน์ โอเคเราช่วยบอกบุญให้นะครับนี่ครับ
สาธุครับ
ก็คือพิมพ์สั้นๆว่าอากงเห้งเจียใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะอากงเห้งเจียอุทยานพระใหญ่พิมพ์ว่าอากงเห้งเจียกาญจนบุรี
แบบนี้ก็มีนี่ แบบนี้นะครับทุกคน
พิมพ์ว่าอากงเห้งเจียเนาะ ก็มาช่วยกันสร้างนะอุทยาน
อันนี้เหรียญที่เขาให้เราโฆษณาเมื่อกี้คือเหรียญนี้ใช่ไหม
พระใหญ่ อันนี้คือเหรียญนี้
ใช่
อ๋อทุกคนแบบนี้นะครับ
เพื่อที่จะสร้าง
เป็นเหรียญรุ่นแรกของเราเลย
องค์พระโพธิสัตว์
อ๋อ
ให้ด้านบนนะเพื่อให้เหมือน
ด้านบน
เนี่ยทุกคนแล้วเผื่อใครอยากสนใจ
กับ ประเทศจีนจริงเนาะ
อ๋อมีนี่ด้านหลัง
ใช่ค่ะ
ใช่
อันนี้จะเป็นตัวอย่างเหรียญที่ยังไม่ได้ตัดปีกค่ะ
อ๋อโอเคนะครับก็ใครสนใจนะครับ
ร่วมกัน
ก็ตามนี้
จองเนาะ
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะให้พิมพ์ไปที่ Facebook ใช่ไหมครับหรือไง Facebook
ใช่ค่ะอากงเห้งเจีย
อากงเฮงเจียเลย
อากงเห้งเจีย
อุทยานพระใหญ่กาญจนบุรี
อุทยานพระใหญ่
อ๋อ นะครับก็ใครที่
สนใจ
สนใจอยากจะได้เอาไปบูชา
ทำบุญ เพื่อที่จะไปสร้าง
พระอยู่อะไร
พระยุไร
ด้านบน
ด้านบนใช่ให้สวยสดงดงามเลยให้ที่จังหวัดกาญของเราเนี่ยเป็นจังหวัดที่เนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งเป็นแลนด์มาร์คอีกที่หนึ่งนะก็เชิญได้นะครับ
อันนี้สวยเหมือนกันนะอันนี้ทุกคน
อันนี้จะเป็นฉี่เทียนน้อยค่ะ
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นฉี่เทียนน้อยเหมือนกันค่ะจะอาจจะคนละรุ่นกัน
มีหลายสี อ๋อ
ใช่คนละปางกัน
เทียนต้าเซิง
ราคาเท่าเอง400
400ใช่
ลงยาจะ400 ค่ะ
นี่ 300
อ๋อ 400ลงยา
อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดค่ะซึ่งหลวงปู่พัดเนี่ยอุปถัมภ์โครงการเราอายะเราจะสร้างวัตถุมงคลเพื่อมาสร้างทางขึ้นไปสร้างพระใหญ่
อ๋อ
โอเคทุกคนค่อนข้างสวยงามนะเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวผมบูชาไปองค์หนึ่งดีกว่า
ตัวไหนองค์ไหน
ไม่รู้ว่าผมชอบ400เนี่ยองค์400อ่ะ
400ได้
เออน่ารักดี
น่าเคารพไหม
ก็ ไม่ก็เขาเป็นองค์เด็กไงก็ดูแบบน่ารักดีอะไรแบบนี้
อ๋อ บอกถามบอก องค์เฮงเจีย
เขาต้องมีคาถาบูชาใช่ไหมครับแบบนี้
มีค่ะมี ถ้าหากบูชาก็ตามที่ขึ้นไปไหว้อากงด้านบนได้เลย
อ๋อ
อ๋อ
นี่ครับผมอยากได้องค์นี้สีน้ำเงินนะครับ
ได้ค่ะพี่อู๋คะ
อยากได้หนึ่งองค์ครับที่เป็นสีน้ำเงิน
ถ่ายรูปเลยนะครับได้ครับเชิญครับเชิญ
ครับ
อันนี้พี่มาจาก
อ๋อยูทูบคนสองเลขครับผม
คนส่องเลข YouTube ครับ
อ๋อโอเคค่ะ
จริงๆเป็นช่องที่หาหวย
ได้ครับพี่รายการไหนนะ
พี่มาถูกแล้วค่ะ
<laughs> เอาองค์นี้ครับ
อ๋อนี่ 400 บาท
เดี๋ยวเราเอา ไปบูชาเอาไปก่อน
บูชาองค์จีเตียต้าเซิงก็คือเจ้าพ่อเฮงเจียนั่นเอง
ใช่ ชอบ เห็นแล้ว
โค้ด run number ไว้
มีเบอร์ด้วย
มี serial number ด้วย
ใช่ค่ะมี
21
21
การันตี
21
รายการที่21
เพิ่งจะ21เองเนาะยังไม่ขึ้นหลักร้อยเลย
อันนี้จะเป็นหน้าเพจสำหรับจอง
มาทุกคนดู
อ่ะเอาส่องให้หน่อย
อันนี้จะเป็นหน้าเพจสำหรับจอง
อากงเฮงเจียนะครับนี่มาเลยนะ
ถ้าใครสนใจนะครับก็ตามนี้กดเข้าไป
ใช่
แล้วเรา
ค้นหาตามนี้
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเพจสำหรับจองวัตถุมงคลรุ่นเหนือดวงเลย
ครับ
โอ
แล้วก็จะมีเพจของอุทยานเองเลยก็คือชื่อตามนี้เลย
้ ครับสวัสดี
โมทนาด้วยนะ
อุทยานพระใหญ่
ครับครับ
ครับ
ดูอะไรนะที่เลขอะไรนะ serial number
21
21เปิดให้เขาดูหน่อยเปิด
แต่มองไม่เห็นมั้ง
ให้
ใช่ไหม
อยู่ใต้ฐานเล็กๆครับ
อยู่ใต้อยู่ข้าง
ใต้ฐาน
จะน่าจะมองเลข
ข้างใต้เลย
นั่นแหละ
ยากหน่อย
ต้องไป
แต่ว่าทางผู้จัดก็บอกว่า21 21 21ใครสนใจเนาะนำเลขนี้ไป
ซูมอ่ะ 21 ชอบ
เอาละครับชอบก็เรียกชื่อท่านให้ถูกด้วย
ก็เรียกอากงไม่ใช่เหรอเรียกว่า
ชื่ออะไร
เรียก
อะไร
อันนี้จะเป็นเรียกว่าองค์ฉีเทียนน้อย
อ๋อฉีเทียนน้อยองค์ฉีเทียนน้อย
อยู่ที่อันต้าเซิร์มเขาแปลว่าอะไร
ถูกไหม เอาแค่นี้พอ
อ๋อ แปลว่าผู้ยิ่งใหญ่เสมอฟ้านะใช่ไหม
เมื่อเฮ้ยแต่เมื่อกี้ขึ้นไปตรงนั้นอ่ะที่เขาให้ทำบุญอ่ะทำบุญอยู่เมื่อกี้เนี่ย
โอเค
แต่ยังไม่มีองค์ใช่ไหมครับตรงนั้นอ่ะ
ไม่สีเทียนน้อย
กำลัง
เออ
ใช่ค่ะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการเก็บรายละเอียด
ก็คือ serial number ที่21นะครับใครสนใจนำ21ไปถึงจะเสียงตรงได้
พอทำบุญเมื่อกี้ปุ๊บ
นึกก็ได้
อยากได้เลยเห็นไหม
โอเค
โอเคนะเผื่อใครอยากจะมาสนใจอยากจะได้ที่นี่นะทุกคนนะเข้าไปที่เพจเขาก็ได้เนาะเมื่อกี้
อากง
อากง Facebook อะไรนะเมื่อกี้
ใช่
เฮงเจีย
อากงเห้งเจียอุทยานพระนะก็ลองมากันดูนะครับ
จะขยาย
โอเค นั่นแหละตอบรับ เออ โอเคเนาะ
ปังแล้วปังแน่ปังแน่
ปังมาก ที่ขอมาข้างบนก็ปังละ
ปังแล้วปังแล้ว
เดี๋ยวเราไปไหนต่อทีเนี้ยมีที่ไหนอีก
ก็ไม่มีแล้วแค่นี้ที่นี่จบ
แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวไปสรุปเลขให้ฟังนะครับไป
สรุปเลขให้ครับ สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่อุทยานพระใหญ่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับตรงนี้ก็จะเป็น อุทยานเกี่ยวกับ อุทยานพระใหญ่ถ้ำเขาชะอางนะทุกคนตรงนี้บริเวณนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับโซนของคนมีเทพต่างๆที่อยู่ที่นี่เนาะมีที่เราจะขึ้นให้ดูก็คือเป็นของเฮงอากงเฮงเจียนั่นเองทุกผู้ชมและวันนี้ผมก็ได้บูชาอันนี้ไปด้วยว่าผมชอบมากเลยทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าองค์เนี้ย มันดูมันถูกน่ารักอ่ะมันมีความน่ารักคือมองแล้วแบบทั้งชุดทั้งอะไรเขาอะแบบดูน่ารักไงผมก็เลยบูชานี้ไปเมื่อกี้ต้องบอกว่าเราได้โชคจาก อากงเฮงเจียตรงเสาอันเนี้ยเสาที่ค้ำอันเนี้ยเห็นเป็นนี่73ไอ้74 4774นี่แหละแล้วก็398มันอยู่ตรงเสากระบองที่เราเข้าไปไหว้อะ ที่กงใช่มันจะมีเขาจุดประทัดแล้วเขาไปมัดไว้ตรงนั้นอันหนึ่งก็คิดว่าน่าจะเป็นเลขนั้นแหละนะครับส่วนตรงกระบอง เป็น07 07หรือ17ก็ได้นะครับทุกคนแล้วก็อันนี้นะครับก็จะเป็น อ่ะใช่ก็จะเป็นฉีเทียนน้อยนะครับ ก็เป็นเลข serial number 2112เนาะก็หวังว่าทุกคนจะได้รับโชคกับพวกเรานะครับ วันนี้พามาอยู่ที่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูว่าถ้าได้รับโชคในรอบหน้าเดี๋ยวเราจะมากันใหม่นะครับในวันนี้ผมคนส่องเลขบอกเอ้คนใหม่แล้วก็มาดูอองตลาดท่านผู้ชมไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราทั้ง 3 ช่องด้วยแล้วกัน วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบายครับ